สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายดวงคลิปพิเศษนะคะซึ่งจะใช้ไพ่ล้วนนะคะเป็นไพ่เซตที่สวยงามมากนะคะซึ่งนั่นก็คือไพ่ซานต้าทารอตนะคะทำนายในเรื่องของมหัศจรรย์ชีวิตนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้รับจากจักรวาลเป็นของขวัญดีๆเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับจากจักรวาล นะคะในช่วงเวลา ทองของคุณเป็นช่วงเวลาทองของชีวิตในช่วงปลายปีไปจนถึงปีใหม่นะคะซึ่งก็จะเป็นในช่วงตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่นะคะสำหรับการทำนายเนี่ยนะคะครอบคลุมในช่วงระยะเวลาตั้งแต่คลิปออกนะคะไปจนถึงเดือนมกราคมทั้งเดือนเลยก็แล้วกันนะประมาณนี้นะคะการทำนายก็เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะสำหรับการทำนายคลิปนี้นะคะส้มตั้งใจว่าจะทำเพื่อเป็นของขวัญ นะคะสำหรับทุกคนที่ได้เข้ามารับชมอย่างน้อยเนี่ยนะคะคุณจะได้รับรู้ถึงพลังงานดีๆที่เป็นของขวัญที่คุณได้รับเลยจากคลิปเนี่ย นะคะเป็นความบันเทิงนะคะอยากให้ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงเพราะว่าไพ่สวยมากๆแล้วส้มก็ตั้งใจที่จะทำนายไพ่ในทิศทางที่เป็นในเรื่องที่ดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นรับฟังเป็นความบันเทิงเริงใจ นะคะรับฟังเป็นในเรื่องของความสุนทรียภาพของจิตใจเพื่อดึงดูดเอาพลังงานดีๆเข้ามาเพราะว่า ชีวิตเรา มันเป็นไปตามความคิดเนาะและการกระทำของเราเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็ อยากให้รับพลังงานดีๆกันไปจากคลิปนี้นะคะฟังเพื่อการผ่อนคลายนะมาดูกันในเรื่องของไพ่กันเลยนะคะ ใบแรกขึ้นไพ่ Two of Pentacles นะคะ Two of Pentacles ค่ะ ไพ่สวยมากๆนะคะเป็นในเรื่องของเงินทองที่จะมีการหมุนเวียนมีเงินเก็บ เหรอคะ นะคะมีการได้ วางแผนในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองหรือมีเกณฑ์นะคะที่คุณจะเอาเงินไปซื้อรถใหม่เป็นเรื่องของรถใหม่ประมาณนี้นะคะอาจจะเอารถเก่า เปลี่ยนนะคะเป็นการเทิร์นไปซื้อรถใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะซึ่งส้มมองว่า หลายๆคนก็อาจจะมีในเรื่องเงินมีรายได้ใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีเงินเก็บ นอกจากเงินคล่องยังไม่พอนะคะ นะมีเงินเก็บด้วยมากกว่า1ที่นะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆในเรื่องเงิน เรื่องเงินถือว่าดี มีเงินเข้าตลอดนะคะนับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสนี้เลยนะคะ The Empress คุณใช้เงินแบบพอดีพอประมาณ แล้วก็ ใช้เงินไปกับเรื่องของ ความสุขที่แท้จริง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนคนอื่น ชาวสิงห์จะเป็นแบบนี้นะ ไม่จำเป็นอะว่าฉันจะต้องมีอะไรเหมือนคนอื่น เอาแค่ว่าฉันซื้ออันนี้ ฉันมีอันนี้แล้วฉันมีความสุขของฉันนะ แค่นี้พอ นะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรู้จักใช้เงิน รู้จักวางตัว มีพลังงานที่อ่อนหวาน มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ มันทำให้คุณอะมีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็หลายคนได้รับการอัปเกรดในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน จาก ลักษณะของผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่จักรพรรดินี บุคคลเพศหญิงจะส่งเสริมคุณในเรื่องของการงาน การเรียน ส่งเสริม support ให้คุณได้รับตำแหน่งใหญ่นี่ไพ่ใบใหญ่รับพลังงานดีๆไปนะคะ ไพ่ใบนี้คือคนที่ ไม่ว่าจะเป็นโสดหรือมีคู่นะคะ จะมอบความรักให้กับตัวเองเป็น สร้างความรักใครอยู่ใกล้นะก็รู้สึกว่าแบบโชคดี นะ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่า เฮ้ย มีความสุขอะ นะคะ คุณสามารถสร้างบรรยากาศพลังงานแบบนี้ได้ด้วยตัวคุณเองเลยมันมหัศจรรย์มาก มันเลิศมากนะ นะคะ Ace of Pentacles ความโชคดีค่ะ ส้มบอกเลยว่า1เหรียญนะคะ มันคือความมั่นคงทางด้านจิตใจและโอกาสใหม่ๆ รวมถึงการมีโชคลาภด้วยค่ะ ไพ่1เหรียญคือชัดมากๆ ในเรื่องการมีโชค อาจจะเป็นโชคทางด้านการงาน โชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่า เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาพอประมาณนะคะ เอาให้ถูกกฎหมายด้วยนะคะ คือมองว่ามันจะมีเข้ามาให้คุณชื่นใจ นะคะ ชัดมากๆในช่วง น่าจะประมาณเกือบๆกลางเดือนเนาะ กลางๆเดือนมกรานะคะ จะมีความโชคดี มีโอกาสในเรื่องงานและเงินเพิ่มเติมเข้ามาให้คุณอีก บางคนอาจจะมีอาชีพเสริมรายได้เสริมแบบนี้เลยก็ได้ 1เหรียญคือไพ่แห่งความโชคดีเช่นเดียวกันนะคะ ส้มจะบอกเลยนะ คือส้มอ่านไพ่อะเซตเนี้ยส้มไม่ต้องพยายามที่จะต้องพูดให้ดีอะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาดี คือไพ่มันขึ้นมาดีอยู่แล้วอะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ The Magician ค่ะ คุณน่ะมีความฉลาด มีการวางแผนงาน นะคะ คาดการณ์ในเรื่องของการทำงานได้ดีมากๆ ประสบความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งหัวหน้ารัก รู้ว่า การวางตัวเวลาอยู่กับใครต้องทำยังไงด้วย ฉลาดขนาดนั้น ไม่ใช่ฉลาดแค่ IQ นะคะ EQ การที่ทำตัวให้เข้ากับผู้อื่น การทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่น คุณมีชั้นเชิงในการทำงานร่วมกับผู้อื่นมากค่ะ ดูวิธีคิดว่าต้องทำยังไง เซนส์ดีด้วยนะคะ คุณนำเอาประสบการณ์เก่าๆของคุณมาสอนตัวเองนะ สอนคนอื่นได้สอนตัวเองได้ด้วย นะคะ มันเลยทำให้คุณประสบความสำเร็จอะได้เป็นบุคคลโดดเด่น นะคะ ในเรื่องของการทำงาน เป็นผู้แทนเป็นตัวแทน เด่นสุดอะ ประมาณนี้เลย มีความโดดเด่นนะคะ งานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์ข้าราชการแบบนี้โดดเด่นมาก Wheel of Fortune มีการเติบโตในเรื่องตำแหน่งจริงๆนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานมันชัดมากๆเลยค่ะ มีการเติบโตแบบส้มมองว่าเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด เป็นการเติบโตครั้งใหญ่ แล้วก็จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราเป็นการเติบโตแบบครั้งใหญ่เลยอะค่ะ Wheel of Fortune คือไพ่ที่ถ้าเป็นเงินก็เงินก้อน ถ้าเป็นในเรื่องของงานก็คือเป็นตำแหน่งใหญ่ค่ะ นะคะ เป็นการอัปเกรดตำแหน่งไปอีกขั้นหนึ่งที่คุณ อาจจะฝันอาจจะหวังมานานด้วย นะคะ1ปีที่คุณตั้งใจถ้าคุณตั้งใจทำงานมาโดยตลอดนะในปี67นะ ปี68คุณได้รับแน่ไม่เกินมกรา นะคะ ในบางคนมีการเปลี่ยนแปลง ที่คุณน่ะ คิดเอาไว้แล้ว Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอย่างที่คุณตั้งใจหรือว่าเขียนขอมานานแล้วเรื่องโยกย้ายไม่ได้โยกย้ายสักที อยากย้ายกลับบ้าน อยากย้ายไปอยู่ใกล้ชิดคนที่รัก อยากย้ายกลับไปสู่ภูมิลำเนาเกิดในเรื่องการทำงาน จะได้ย้ายค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ และส้มจะบอกเลยว่าการโยกย้ายน่ะ ถ้าเป็นการที่เราเขียนโยกย้ายเอง เราจะไปพร้อมกับตำแหน่งที่ดีขึ้นด้วยนะคะ เป็นการเติบโตอีกขั้นหนึ่งที่สุดจริงๆค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลย นะคะ ไพ่ขึ้นดีมาก นะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล มาจากคนที่ไม่ค่อยถูกชะตากับคุณ ไม่ชอบคุณ หรือว่า อาจจะเคยหักหลังอะไรคุณมาก่อนนะ แต่ว่า มันเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเขาที่เขาต้องทดแทนให้กับคุณนะเป็นโชคลาภนะคะ ที่ เป็น เกี่ยวกับตัวเขาอะนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาจาก คนรักเพื่อนสนิทต่างเพศนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเพศชายนะ เลขนำโชคนะคะได้ 1610 นะคะ 710 หรือว่า 1610 นะคะ ขอบคุณชาวสิงห์มากๆนะคะ ขอให้ชาวสิงห์นะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ